สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง สบายดีผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้กะบ่าวแพงสิมาเลาะป่าพี่น้อง หาเห็ดปวกเนาะ มื้อวานนี้ยายอ้วนกะเก็บไปแกงแล้วพี่น้อง เห็ดปวก ปีนี้ได้กินเห็ดปวกตั้งแต่หัวปีเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวแพงก็สิออกมานา สิพาพี่น้องเลาะป่าหาเห็ดปวกเนาะ จักสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ห้วยพี่น้อง อยู่ลำห้วยเนาะ อยู่ตาดม่วงไข่พี่น้อง เพิ่นฮ้องตาดม่วงไข่เนาะ บ่าวแพงก็สิเลาะขึ้นไปพู้นพี่น้อง เลาะขึ้นไปทางเทิงพู้นแหละ ตามลำห้วย กอหน่อไม้กำลังเขียวขจีเนาะ เมื่อวานนี้ยายอ้วนกะเก็บไปแกง สิพาพี่น้องเลาะหาเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ยายอ้วนเอาไปแกงเมื่อวานนี้ เห็ดปวกปีเนาะ เป็นแต่หัวปี กอหน่อไม้ มีแต่บ้องสับ บรรยากาศเงียบสงบพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้พี่น้อง จะว่าเขาเจ้าหาเอาไปแล้วบ่จักเนาะ เอาไปนี่พี่น้อง มาคนเดียวอีกพี่น้องเอ้ย พาเลาะป่าพี่น้องมื้อนี้ คลายเครียดพี่น้อง หลังจากวุ่นวายมานานเนาะ มื้อนี้พาเข้าป่าเข้าดง หนีความวุ่นวายพี่น้อง สิหาเลาะเบิ่งเห็ดตามดอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องคงสิเห็นเนาะ ช่วงนี้มีแต่หาเห็ด เลื่อนไปในเฟซบุ๊กเห็นแต่เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกออกหลาย ป่ากะฮก สิเลาะไปตามนี่แหละพี่น้อง บ่าวแพงก็สิบ่พ้อแน่บ่เนาะ จูมปุลุปุลูอยู่นะบ่เนาะ พี่น้อง หรือว่าเพิ่นเอาไปเบิดแล้วบ่ สงสัยเพิ่นเอาไปเบิดแล้วแหละพี่น้อง บ่าวแพงมาสา <laughs> โอ้ มีแต่บ่องเพิ่นเก็บพี่น้อง บ่องเพิ่นเก็บเห็ดปวก โอ้ย บ่าวแพงบ่ทันแหละพี่น้องเอ้ย เห็นแต่บ่องเพิ่นเก็บ มาระยะหนึ่งแล้วพี่น้อง ยังบ่เห็นเห็ดอยู่เนาะ เห็ดหยังอันนี้ อุ้ย จักเห็ดหยังพี่น้อง บ่กล้าเอาไปกินดอกเนาะ ย้านเบื่อ เลาะตามป่ายางนี่แหละพี่น้อง บ่เห็นเห็ดจ่อย สงสัยสิบ่หมานเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ บ่หมานพี่น้อง บ่หมาน ออกมาแล้วตอนนี้ หาเห็ดปวกกะบ่หมานพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายอ้วนเฮ็ดหยังกินมื้อนี้พี่น้อง บ่าวแพงหากะบ่เห็นซ้ำเนาะ สงสัยเพิ่นเอาไปเบิดเลยแหละ มาหาสาโพด ยายอ้วนเฮ็ดหยังกินพี่น้อง เฮ็ดหยังกินแม่
ต้มหอย
ต้มหอย วานยายอ้วนเอามาแกงเบิดเลย
ต้มหอยพี่น้อง หอยงมในหนองอะ
หอยจูบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยายอ้วนสิเฮ็ดกิน
อันไอ้กองมามาชวนลงคลอง
ของบ่
เขาว่าน้ำขึ้น น้ำคลองขึ้นปลาได้เด้อ น้ำขึ้น
สิได้ไปหาปลาแล้วพี่น้อง
เพื่อนแน่ต้องว่านั่นเจ้าไม่ไหว
เพราะว่าแพงก็ไปสั่งไม้มาพี่น้อง ปลูกเนาะ ไปเอาไม้ไผ่มา เตรียมปลูกไม้ไผ่พี่น้อง หดน้ำมาเนาะ ไม้ไผ่หวานพี่น้อง ไม้ไผ่ใหญ่เนาะ ปลูกมันใหญ่มาขายได้พี่น้องเอ้ย เริ่มปลูกกันเนาะ ช่วงนี้บ่าวแพงสิบ่ได้ปลูกผักเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ฮู้เป็นหยังปลูกแล้วมันบ่งามพี่น้อง มันบ่คือช่วงแดดๆ เนาะ นี่พี่น้องปลูกก็สิเป็นแนวนี้ จักเป็นหยังพี่น้องเอ้ย บ่งามซ้ำ แดดแฮงพี่น้อง ปลูกหยังก็บ่ได้เนาะ ให้มาเบิ่งผักบ่าวแพงปัจจุบันพี่น้อง ปัจจุบันต่างกันหลายกับตอนนั้น พยายามรักษาให้ดีแหละพี่น้อง แต่ก็บ่ได้เรื่องเนาะ พี่น้องเบิ่ง บ่คือตอนแล้วข้าวพี่น้อง เสียหายหลายเลยพี่น้องเอ้ย สิเป็นแนวนี้พี่น้อง สิเป็นแนวนี้แหละ ก็พยายามพี่น้อง สิรักษาบ่ให้มันเป็นเนาะ พยายามใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แต่ก็รักษาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เสียหายหลายพี่น้อง หลายแถว หนึ่ง สอง สาม สี่แถวพี่น้อง บ่งามจักแถวเลย ช่วงนี้บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ แมงไม้มักลง ปลูกหยังก็บ่ค่อยงามพี่น้อง เพราะว่าช่วงหน้านี้ฝนตก แมงไม้สิหลาย บ้งสิหลายพี่น้องเนาะ มากัดมากินผักเบิด ถ้าช่วงแล้วข้าวใหม่ๆ นะพี่น้อง ปลูกหยังก็งามเนาะ คือตอนนั้นบ่าวแพงปลูกผักชี ปลูกผักหอม งามเบิดซุอย่างเนาะ มื้อนี้ปลูกหยังก็บ่ได้พี่น้อง เบิ่งนี่ บ่าวแพงปลูกมะนาว ต้นมะนาวกะกูดเหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้การเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันสิบ้งหลาย แมงไม้หลาย หน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวยายอ้วนหิว ยายอ้วนก็มาหักไปแกง กำลังงามเลย ผักบุ้งบ่าวแพงกันพี่น้อง บ่ได้การเลย ปลูกบ่ได้พี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงฝนลงมาแล้วกะปลูกหยังก็บ่ค่อยงามพี่น้อง แมงไม้ก็หลายเนาะ แมงไม้หลายแฮงแล้วกะทั้งอากาศฮ้อนก็ฮ้อนจัดพี่น้อง ฮ้อนแทบหัวแทบสิระเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอากาศช่วงนี้ฮ้อนสุดๆ ไปเลย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายายอ้วนก็กำลังเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดกิน ตัวหยังพี่น้อง กะปอม ปลูกหยังก็บ่งามพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ บ่าวแพงก็ปลูก คิดสิปลูกมันก็ท้อพี่น้อง เพราะว่าปลูกมาแล้วมันเป็นแนวนี้ ถ้าช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนะ ปลูกหยังก็งามพี่น้อง ใบแมงลักเนาะ ต้นแมงลัก ก็นี่แม่บ่าวแพงก็หว่านไว้หลายพี่น้อง ไว้ขยายพันธุ์เนาะ ใบแมงลักหรือว่าผักนางตู่ ข้างนอกก็เก็บกู้เบิดแหละพี่น้อง เหลือแต่ส่ำนี้เนาะ ทางไฮ่นาก็เก็บกู้ไว้เบิดแหละ ปลูกหยังก็บ่งามพี่น้องช่วงนี้ ต้นมะนาวบ่าวแพงก็ตายเบิด ต้นมะนาวนี่ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ อากาศฮ้อนจัด ยายอ้วนกำลังเฮ็ดกินตำแจ่ว
ตำแจ่วพี่น้อง แจ่วเผ็ดดิบ กินกับต้มหอย อาหารบ้านนอกบ้านนอก เบิดเท่านั้นก็กินเห็ดพี่น้อง กินเห็ดกินหอยไปนี่แหละ สอนลูกพวก กะน้ำกะบกเลยแดด
แดดแฮงพี่น้อง พี่น้องมาฮอด
ไปไสก็บ่ได้
บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะ ไว้ส่ำนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อ หาเห็ดก็หาบ่หมานพี่น้อง โอ้ พี่น้อง หื้อเบิดเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ